ขนมของหนูเนี่ยจะใช้เป็น dark choc แท้ ยังไม่มีร้านไหนเลยที่เอามาใส่ถาดค่ะ ทำทิ้งไปหลายสูตรมาก บางทีแบบแป้งขาด แป้งเหนียว ต้องปรับแป้งด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิลาสินีเพ็งอิ่ม กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ จุดเริ่มต้นจริงๆเลยก็คือแม่เนี่ยชอบทานขนมหวาน แล้วพอมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยขนมตัวนี้ไม่น่าจะทำยากนะ ที่ทานกันอยู่ก็คือเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือทำเค้กก่อน แล้วค่อยมาทำขนมอย่างอื่น นานค่ะ เหมือนกับทำทิ้งไปหลายสูตรมาก บางทีแบบแป้งขาด แป้งเหนียว ต้องปรับแป้งด้วย ต้องปรับไส้ด้วย ขนมของหนูเนี่ยจะใช้เป็น dark choc แท้ เราจะใช้ประมาณ 58-70% ค่ะ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่หวานหรือว่าไม่ขมไป ส่วนในท้องตลาดเนี่ยบางครั้งใช้แค่เป็นผงโกโก้ธรรมดาไม่ได้มาใส่แบบ dark choc แบบเราอะค่ะ ตอนแรกที่หนูขายบราวนี่เนี่ย หนูตัดเป็นชิ้นขายเหมือนตามท้องตลาดทั่วไปเลย แต่ว่าวัตถุดิบก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพอมาช่วงปีที่แล้วอะค่ะ ที่ตัวบราวนี่ในร้านเนี่ยเริ่มบูม เพราะว่าหนูเอามาใส่ถาด เพราะว่ายังไม่มีร้านไหนเลยที่เอามาใส่ถาดค่ะ ตัวบราวนี่เนี่ย ตัวหน้ามันเนี่ยจะกรอบ แต่ว่าข้างในเนื้อของเขาเนี่ยจะฝาด ฝาดก็คือเหมือนกับตรงนี้มันจะไม่สุกมาก ทำให้แบบมีความแบบหนึบๆ แต่ว่าหน้าของเขาเนี่ยคือจะกรอบ กรอบทุกหน้าเลยนะคะ ขนมเปี๊ยะของหนูก็จะมีความหวานน้อย แล้วก็จะมีความหอมของควันเทียนเนี่ยมาก เพราะว่าด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยเวลาเขาชิมอ่ะ สิ่งแรกที่เขาพูดถึงเลยคือหอมมาก ชอบ แล้วก็แป้งบาง ไส้แน่น สร้างการรับรู้ให้กับลูกค้าค่ะ แบบผ่านเพจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูแบบไม่ได้ลงกับตรงนั้นเต็มที่อะค่ะ ในการที่จะประชาสัมพันธ์หรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูยังอยู่ในช่วงเรียนยังไม่ค่อยมีเวลา ต่อเดือนนี่หนูขายได้100กว่าเลยนะคะ ตัวขนมเปี๊ยะนี่จะทำตามออเดอร์ค่ะ จะออกประมาณ 400-500 ลูกได้นะคะ ต่อเดือน เหมือนกับว่าอย่างตัวโลโก้เนี้ยค่ะ ตอนที่หนูเรียนหนูก็เรียนด้วยนะ ทำโลโก้ การใช้สี การใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การคิดคอนเทนต์ การใช้ keyword ในการที่เราจะทำให้ลูกค้าเข้าใจตัวสินค้าของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องอธิบายยาวเยอะ เด็กสมัยนี้ไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร ด้วยความที่เหมือนกับว่าในบางองค์กรหรือว่าบางบริษัทให้เงินเดือนให้เขาเนี่ยไม่คุ้มค่ากับประสิทธิภาพที่เขาทำงานนะคะ เขาก็เลยคิดว่าการที่เขามาเป็นนายตัวเองมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยจะดีกว่า อยากจะให้เขาเนี่ยหาสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนค่ะ แล้วก็การที่เราได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยมันก็จะเป็นผลดี ตัวสินค้ามันก็จะออกมาดีอะค่ะ แล้วก็ส่วนใครที่แบบมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ก็ยังไม่อยากให้ทิ้งที่จะมาแบบหารายได้เสริมแบบอย่างเดียว รายได้เสริมก็อยากให้ทำควบคู่กับธุรกิจส่วนตัวไปด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจส่วนตัวที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะดำเนินต่อไปได้ขนาดไหนค่ะ เพราะด้วยความที่โควิดมาระบาดอยู่ด้วยค่ะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจขนมทางร้านนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูหรือว่ารับชมข่าวสารได้ที่ Facebook Barbie Brownie นะคะ หรือว่า Instagram Barbie Brownie ได้เลยค่ะ